ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคครับ ขอกราบสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับอยู่กับผม PetchShowOff วันนี้และคุณอยู่กับเกม Arknights นะจ๊ะ ในกิจกรรม Integrated Strategy เคียวเบอิสฟังกิมิสหมาเมาเห็ด กับฉากจบที่สามของเขา ของเธอผมจะได้หรือเปล่า และตอนนี้ก็ถึงเวลาแก้แค้นแล้ว ซึ่งเป็นการแก้แค้นที่ บอกเลยว่า <laughs> ไม่สู้ดีเท่าไหร่ อ่ะดูของกันก่อนเลย ของที่ทำให้ผมยิ้มได้ก็คือสิ่งนี้ สิ่งนี้เลยทำให้ผมยิ้มได้ Broken Van Chanting ก็ก็โอเคอะน้ำอัดลมมันได้ช่วงท้ายแล้วอะขวดเติมไม่อั้นแม่งได้ช่วงสุดท้ายละก็เลย มันก็เลยดูเฟ้อ แต่แต่ว่าเราสุ่มไม่ค่อยได้สิ่งที่เราต้องการ เนลไฟอ่าแต่ใบเล็บ ได้เหรียญสิบ ได้เหรียญอีกสิบแปด <laughs> ได้เหรียญเยอะเองเลย ตัวยืนล่างตีแรงขึ้น ตัวพลังโจมตีลบเก้า ความเร็วในการโจมตีของ caster กับ specialist บวกหกต่อจำนวนบวกหกหน่วย ทุกต่อจำนวนอ่าทุก caster กับ specialist ที่อยู่ในทีม vanguard redeploy ลดลงครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าในด่านนี้มันก็เต็มเวลาของมันอยู่ดี เพราะว่าด่านนี้มันสองเท่า อันนี้ลดไปครึ่งหนึ่งก็เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อีอ่ะ ดูทีมกันก่อน อ่า เรามีเอย่านะครับ ผมชั่งใจเว้ย ผมชั่งใจระหว่าง เอ่อ สกาดิกับซิลเวอร์แอช แต่ว่า แต่พอดีสกาดิเรามัน เออยังไงดีอะพอดีสกาดิเราผมของผมมันไม่สุดอะเออ แต่ว่าซิลเวอร์แอชสุดกว่าตรง skill สามก็เลยคิดว่า เออ เดี๋ยวจะเอาเอย่ามาสามซิลเวอร์แอชมาสามชาวาสเนี่ยอาจจะอาจจะ skill สองอ่าตอนนี้มันวิ่งมาทางนี้ อ่า แน่นอน อันนี้เรารู้ละว่ามันจะมีกีกี้อ่ะออกมายืนแถวตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะตั้งแคมป์ตรงนี้ ตั้งแคมป์หมอตรงนี้ อ่า เอาเป็นพิธีรอบสิทธิ์ เดี๋ยวพอมัน มันจะเดินไป อ่า มันจะเดินอย่างเงี้ย อย่างนี้ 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 แล้วก็กลับมาตรงนี้ แล้วก็เดินเข้าบ้าน ผมไม่รู้ว่าตรงกลางจะเจอกับอะไรนะ หรือว่า boss มันมาแค่ตรงกลางนี่แหละ แต่ว่าข้างๆก็จะเป็นกีกี้ เพราะว่าจากคลิปที่แล้วก็คือแน่นอนเราแม่ง <laughs> แม่งแตก แม่งตายหาก่อน แต่โอ้โหความอ่าเรามีข้อมูลเอ้ยนี่ไงไม่มีข้อมูล แล้วเออไอตัวหอกแม่งมาด้วย สีแดงด้วยนะ Leader สีแดงอ่า Range Gravestone หรือชื่อ codename ไอสุสาน Range Melee เป็นตัวยืนพื้นที่ยิงไกลได้ เป็นฆาตกร จอมป่าเถื่อนและโหดร้าย เป็น เป็นมือลอบสังหารที่ไล่ล่าเราอย่างไม่อย่างไม่เหน็ดเหนื่อยไม่มีไม่มีพักหายใจความรุนแรงที่เกิดขึ้นในดินแดนแห่งนี้ ได้ผุดขึ้นในใจ ของผู้ร้ายทุกคนนี่นี่โดนไปสามสิบ โอ้โห ลดพลังโจมตีกับป้องกันทุกตัวเมื่อเข้าสู่สนาม ลดการฟื้นฟูครึ่งหนึ่ง เพิ่มเวลาการลงซ้ำสองเท่า แล้วจะได้โล่ ตามเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี อ่า การเวทซีเฮ้ยโอเค ภาวนาไอ้เหี้ยภาวนาอย่างเดียวนะ โอเคตอนนี้กูกูมีข้อมูลมึงแล้วอ่ะกูพลาดมาแล้ว <laughs> กูพลาดมาแล้วกูรู้แล้วมา สาม สอง นี้ โอเค วิกหน้าอ่ะเราผมมีเรามีนกหวีดสิ่งนี้อยู่ Supervisor Whistle เนี่ย นกหวีด ที่ปรึกษาระดับสูงมีตัวช่วยรี skill คล้ายๆกับพิธีรอบสิทธิ์แต่ว่าเราก็เลือกพิธีรอบสิทธิ์มาตรงที่มันตรงที่นางฮิวรัวเนี่ยแหละ แล้วก็ ลดป้องกันเหรอไม่มันไม่มีอย่างอื่นอีกแล้วอ่ะอ่ะไม่บวก ลดป้องกันลดโจมตีเราตีแรงขึ้น บวก status ทุกอย่างอีก แปดเปอร์เซ็นต์ คือปืนกับกุญแจเนาะ เอาพูดตามตรงคือ buff ไม่ค่อยโอเค ก็เหมือนเดิมครับเราต้องงมหา key item เพื่อปลดล็อกฉากลับอะเราก็ต้องเข้าแต่ ก็เลยไม่ได้บ้าบวกไง แต่พอบ้าบวกก็เหลือเจ็ดนะครับ โอเคตรงนี้ ก็คือเราจะหาทีมมาค้ำตรงนี้ จุดแรกเนี่ยผมจะเอาเป็นแลบแลนกับ อะไรนะซาเลีย ส่วนจุดเนี้ยผมจะเอา เอาเบสอะค้ำคนเดียวเลยแต่ว่าช่วงหลังที่เราจะเจอกับ ช่วงหลังที่เราจะเจอตัวหอกเนี่ยผมชักจะไม่แน่ใจ แล้วก็ไอตัวกลางผมก็ไม่ไอตัวนี้ผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคือตัวอะไร เอาเป็นว่า เราล้ม boss ให้ได้ก่อน When entering the objective point เอ้ยไม่ดิ เข้าบ้าน All unit on the battlefield คือถ้าเราข้ามมาได้แล้ว buff มันจะถูกยกเลิกหรือเปล่าเดี๋ยวอันนี้อยากรู้ เนี่ยเราจะเจอกับพวกกีกี้ทั้งหลาย เนี่ยพวกเนี้ยออกมาตามทาง ไอ้นี่ก็มาสุดทางเหมือนกันนะ โอเค รอบสังหาร อันนี้เอาไป debuff ลงไประเบิด ตุ้ม สามร้อยสี่สิบ ความเสียหายกายภาพ แล้วทำให้ติด fragile คือโดน damage แรงขึ้นอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา กี่วิวะเนี่ย ไม่บอกด้วยนะว่ากี่วิ แต่ช่างมันเถอะนะ อ่า ผมเอามาเป็น เออ วิกหน้าว่ะ วิกหน้าก็ต้องใช้ ไอ้รอบเนี้ยช่องไม่เต็ม อย่างแรกเลยหนึ่งคือช่องไม่เต็ม สองก็คือ เอ่อ
新たなデータをパッケージにビルドしました。
ยากเว้ย ยากเว้ย ยากเว้ย
郷に入っては郷に従え。
ก็กลัว อันเนี้ย อันนี้อาจจะเอามาถ่วงเวเอามาถ่วงพวกตัววิ่งหอก
思うままに私を使えばいい。
ตัวหอกวิ่ง คือให้มาทางนี้ ทางนี้ เดี๋ยวตอนมาทางนี้ เราเซต เอ้ย ไม่ได้ว่ะ มันจะฮิวไม่ถึงอะดิ คือไม่อยากเซตให้ ซิลเวอร์แอดหันหลัง กลัวไอ้นี่มันมา มาแล้วเราใช้ไม่ได้ แต่จำเป็น แต่ผมว่ามันจำเป็นละ ที่ชอบติดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮิว กดชัด กดฮิวยาวเข้าไปตรงนี้พอดี แล้วก็ เดี๋ยวนะ ขอวางแผนกันนะ <laughs> อันนี้วางตรงนี้ ตอนขากลับ มันจะเดิน มันจะเดินเรียบ แม่งเดินเรียบบัฟ เรียบหน้าบ้าน ก็เดินกลับมาตรงกลาง แล้วก็เข้าบ้าน ไอ้เรียบบัฟตรงเนี้ย เดี๋ยวตอนขากลับอ่ะ มันจะโจมตีไปด้วยใช่ไหมล่ะ ไอ้ตอนที่มันโจมตีไปด้วยเนี่ย แน่นอน ว่ามันจะช้าลง เราก็จะกด ulti ภูเขาไฟ แล้วก็ ฟิลทูซิลเวอร์สแลชเนี่ยฆ่ามัน เราจะตั้ง เราจะ setting ตรงนี้ก่อน แน่นอนเราจะ set set ตรงนี้ก่อน เซต เอ่อ ใช่ เซตทีมค้ำไว้ตรงนี้ก่อน ซาเลียกับแบบแลน แล้วตรงนี้ก็เป็นเบลสเดี่ยวๆเลย แต่ผม เอ่อ เอ้ย อุทาเงะเหรอ วิกหน้าเหรอ No Vanguard ไปเลยก็ได้มั้ยเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้อยู่ดีวะมัน <laughs> มันสำคัญ อ๋อใช่ใช่เรามีชวาสด้วย คือ คือถ้าถ้าพูดตามตรงอยากจะเอาออกตัวนึง เพื่อใส่ฮิลออร่าลงมาไม่งั้นเบลสเราจะไม่รอดในเวลาถัดไป คือถ้ามันพลาดก็พลาดที่เราแหละนะ แต่ละตัวก็ลงได้ครั้งเดียวด้วย <laughs> เอาวะ
兆候と治療。どちらでもドクター君の要求を満足させてあげるわ。
ก็ไม่รู้จะเบิร์สมันทีเดียวระเบิดเลยหรือเปล่านะ ไป สิบนาที <laughs> บ่นสิบนาทีเล่นสามนาที เลี่ยงเส้นทางที่อันตราย Avoid dangerous road สามสิบ
マップと敵座標のディーエムエー設定を適用しています。少々お待ちください。
มาแล้ว
戦闘態勢に入ります。
Gravestone แม่งอาวุธอาวุธเทสัตว์อะ เอาลืมดูลายเออเอานะ
精密機器は貴重なんだから。
ลดครึ่งหนึ่งโอเคแต่ไอด่านแอสเซาอะแอสเซาคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มิส ฟัน อ่า
おっす、いいわよ。粉々になれ。
เฮ้ยฮะเต็มเร็วจังเลย หรือเราคิดไปเอง อ้าวก็ถึงนี่หว่า
アーツユニットチャージ中。
เฮ้ยหลุด
はい。
หาเอ้ยหลุด กัดหน้ามาอุ้ยเอาถึงอยู่เหรอ โอเคเวลาเราเริ่ม ขายได้คืนวะเนี่ยไม่น่าจะได้คืนครับ โหเซตตรงนี้ตรงนี้เซตไม่ได้แน่เลยเพราะว่ามัน เออจะตายด้วยนี่หว่า
気をつけて行動しますね。はい、問答無用。
ตรงนี้ไม่รอดตรงนี้ไม่รอดละ
おっす。
ออก ออกมา
プログラム治療モード適用します。
ซิลเวอร์เอสเร็วเข้า
いい。
เอสลงตัวสุดท้าย
先輩、温度安定しています。
何か考えがあるのか。決まった。汝は我が恩
เอ้ย
元老物に過ぎぬの。
โอ้โหไม่ลดเลย คุณพระ โอ้โหแข็งซะด้า
決まった。
เกาะรอบสองนั่นไงว่าละ ออก โอ้โหทำไงดีวะ ดูเหยียดเคท่าแทงมันเท่ว่ะทุกคน อันนี้ต้องขายละ พอแต้ม รอมันตายก่อน
先輩、ご命令を。
โอ้ยรีช้าไปว่ะ
エリートオペレーターから教わった切断術を
เบส เบสออกไม่ได้อ่ะ
見せてあげる。
ให้มันเข้าไปก่อนให้มันเข้าไปก่อน ยังไม่แพ้ไอเนี้ยยังไม่แพ้ สาม หายละ
君にできるかな。
害虫だ。凝固しろ。
先輩、
ไอ้ ไอ้เชี่ย
エリートオペレーターから教わった切断術を見せてあげる。
นั่นมาแล้ว โอ้ไม่พอว่ะ เข้าบ้านละ
行きます。
อ๋อยิงไม่พอว่ะ ดีไม่พอว่ะ เออถ้างั้นเปลี่ยนแผนใหม่ เออเกือบเกือบละดีไม่พอว่ะ ไอ้นี่ไม่ได้ใช้ ถ้าใช้คิดว่าเราเอามันตายได้ตอนนั้นได้เลยไหม จริงๆโอ้มันได้แต่บัฟเงินเลย <laughs> โชคดีอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็จะไม่โชคดีนะครับก็ คว้าน้ำเหลวแล้ว อ่ะกูว่าคลิปหน้าเนี่ยคลิปสุดท้ายแน่นอน อุตส่าห์มีนกหวีดนะ โอเค อ๋อที่เบสมันเติมเร็วเพราะว่ามันมีนี่กระป๋องนี่เอง เนี่ยมันได้แต่เหรียญไง สุดแล้วได้แต่อะไรเนี่ยตั๋วอย่างเงี้ย มันก็มันดีบ้างแต่มันไม่ค่อยช่วยเยอะเท่าไหร่ โอ้เสียดายอันนี้เสียดายจัดเลยนะเสียดายจริงแต่ว่าเราก็ ก็ไอช่วงเริ่มต้นเราก็วางตรงนั้นไว้ได้เปล่าวะเออ มันถ้าเรา หน้าประตูมันน่าจะได้มั้งก็อย่างที่บอกไปตอนที่มันอ่า อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มัน ดี พี เรามันช้าไป มันไปแย่ตรงแวนการ์ดมันไม่ค่อยออกนี่แหละไม่งั้น ไอ้นางไอ้นี่นางนางผมว่า <laughs> ผมกลัวมันจะโดนตบทีเดียวตายดิจริงๆ จริงๆอ่ะเออถ้าตัวตบตัวตบเวทแล้วฮิวตัวเองได้อ่ะอันนั้นอ่ะผมว่ามันจะจบทุกอย่าง ได้เลยนะแต่ก็ไม่รู้มันจะมีตัวไหนที่มัน เอออย่างที่บอกไปเนาะว่าผมชั่งใจระหว่าง Silver Ass กับ Skadi ปรากฏว่าไม่เพียงพอนะจ๊ะก็ เออไม่ต้องพูดอะไรมากคลิปหน้าเว้ยคลิปหน้า <laughs> ไอ้สัตว์ หนทางสู่ฉักนี่แค่ธรรมดาเนี่ยนี่แบบยากนี่อ้วกแตกแน่นอน เจอกันนะเจอกันครับผมขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันไปแล้วครับสวัสดีครับ